ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ข้อ 39 ค่ะ I was losing consciousness จุด It was one of many times I would return from the brink of death. บอกว่านี่ฉันเนี่ยกำลังจะเสียไม่ใช่เสียสตินะคะคือเหมือนกับว่าจะหมดสตินั่นเอง จะหมดสติเกิดอะไรขึ้นไม่รู้จุดนั่นน่ะเป็นหนึ่งในหลาย ๆ ครั้งที่ฉันเนี่ยกลับมาจากความตายเสี้ยววินาทีแห่งความตายนั่นเอง ลองคิดภาพตามความเป็นจริงนะคะน้องน้องเนี่ยใกล้จะหมดสติแล้วคือเหมือนกับน้องอาจจะอยู่ในอาการแบบแย่แล้วอะแล้วน้องก็ใกล้จะหมดสติดีๆน้องก็แบบฮืดขึ้นมาแล้วก็กลับมามีชีวิตอยู่ได้ไม่ตายอะไรเงี้ยข้อหนึ่งบอก After I entered a coma อันนี้หลังจากที่ฉันเข้าไปในสู่ภาวะโคม่าโคม่าน้องก็คงไม่หมดสติแล้วค่ะไม่ค่อยๆหมดสติแล้วคงแบบสติไม่มีแล้วฉะนั้นไม่ถูก When I decided to give up and die เมื่อฉันตัดสินใจที่จะยอมแพ้แล้วก็ตาย อันนี้ก็คงไม่กลับมาแล้วนะคะผิด When my will to live asserted itself เมื่อความตั้งใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อเนี่ยเข้ามา อันนี้ฟังดูดีใช่ไหมคะ ใกล้จะหมดสติแล้ว แล้วก็แบบความแรงฮึดว่าอยากจะอยู่ต่อ ก็เลยรอด น่าจะใช่เก็บไว้ ก็ 4 Also I lost all control of my bowels และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยฉันก็สูญเสียความควบคุมของแบบหูรูดทั้งหลายพวกต่อมอะไรอย่างเงี้ยนั้นก็ไม่ใช่คนละเรื่องกันเพราะฉะนั้นตอบข้อ 3 ดีที่สุด คือกำลังจะหมดสติแล้ว แต่ว่าอยากจะอยู่ต่อก็เลยกลับออกมาจากเสี้ยวความตาย 40บอก Look at your room ดูห้องเธอสิจุด Right now it's filthy น่าจะแม่พูดนะคะน้องที่มาบ่นๆเรื่องห้องเนี่ยนะคะ อะไรไม่รู้ให้ตอนนี้ได้ทำตอนนี้เลยนะ It's filthy filthy เนี่ยเป็นโคตรละ dirty ค่ะน้องค่ะ สกปรกโสมมมากค่ะ เขาน่าจะบอกว่าให้ทำความสะอาดใช่ไหมคะ ดูห้องเธอสิทำความสะอาดตรงนี้นะ มันสกปรกเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย ดูสิคะว่าไหนเกี่ยวกับสะอาดค่ะน้องค่ะเห็นปุ๊บข้อ 3 ค่ะ clean เห็นไหมคะ ดูสิถูกไหม Clean up your mess. Clean up ก็คือทำความสะอาด mess คือเขาเรียกว่าไง สมบัติพัสถานแบบว่าความเละตุ้มเป๊ะของห้องเธอ mess หรือจะใช้เป็น เป็น noun ก็ได้ เช่นน้องมีคนมารังควานมากๆ ด่าเข้าไปเลยค่ะ Don't mess with me อย่ามายุ่งกับฉันนะ อย่ามาจุนจ้าน อย่ามานะวุ่นวายกับฉันนะ Cut up your craps. Craps เนี่ยมันเป็นคำสุภาพของคำนี้ค่ะน้องๆคะ shit น้องคงเคยได้ยินใช่ไหมคะ shit ที่แปลว่าอุจจาระนะคะ Cut up your crap ก็คือเลิกพูดจาไร้สาระสักทีได้ไหมอะ crap แปลแบบพูดเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยไม่ใช่ Give up your work. Give up แปลว่ายอมแพ้ เลิกทำงานเถอะไม่ใช่นะคะ Burn up your energy. Burn up แปลว่าใช้พลังงานค่ะน้องค่ะ ไม่ใช่ค่ะน้องคนละเรื่องกันกับการทำความสะอาดห้องก็เลยแม่ก็เลยสั่งว่าทำความสะอาดไอ้ซากเน่าๆของแกได้แล้วนะ มันเน่าเหลือเกินห้องเนี่ย 41บอก The judge's decision is final. จุด Not to do so would be treason. ก็บอกว่าการตัดสินใจมาจาก verb to decide การตัดสินใจของผู้พิพากษาคือการคำพิพากษานั่นเอง In is final นะคะน้อง is ถือเป็นที่สิ้นสุดก็คือว่าใครห้ามโต้แย้ง แล้วอะไรก็ไม่รู้ Not to do so ถ้าไม่ทำเช่นนั้น ถ้าไม่เชื่อฟังนะ น่าจะประมาณว่าสิ้นสุดแล้วนะ แล้วก็พูดอะไรเนี้ย ต้องเชื่อฟัง ถ้าไม่ทำเช่นนั้น คือถ้าไม่เชื่อฟัง ก็จะถือเป็นการกบฏ treason ทรยศหรือกบฏ เหมือนกับคำว่า betrayal verb คือ betray นะคะ เติม al เข้าไปเป็นนาม ข้อหนึ่งบอกว่าคำพิพากษาถือเป็นที่สิ้นสุด and we must abide by it เราก็ต้องเชื่อฟังหรือทำตาม เอ๊ะ ฟังดูไฮโซ เพราะถ้าไม่ทำตามก็ถือเป็นกบฏ เก็บไว้ ข้อ 2 Nor must we agree with it. Nor เหมือน either neither nor เห็นไหมคะน้อง ไม่อย่างหนึ่งก็อย่างหนึ่ง การคำพิพากษาถือเป็นที่สิ้นสุด เราไม่ควรที่จะทำตามตกลงทำตาม agree with something นี่ก็ไม่ใช่นะคะ น้องอาจจะตายได้นะคะไม่ทำตาม However, we are desirous of it อย่างไรก็ตาม เป็นคำพิพากษาเป็นสิ่งสิ้นสุด อย่างไรก็ตามเราเนี่ยอยากที่จะ desirous of it คือมาจาก verb to desire ปรารถนา อย่างไรก็ตามเราก็ปรารถนามัน มันก็ไม่ใช่นะคะ มัน however มาต่อได้ยังไง สู้ข้อหนึ่งไม่ได้ ข้อ 4 บอก We must not be superior from it เราไม่ควรที่จะอยู่เหนือคำพิพากษา มันก็ฟังดูดีนะคะ แต่ทำต่อไปสิ not to do so ถ้าไม่อยู่เหนือคำพิพากษา นี้ก็เหมือน เอ๊ะ ถือว่าเป็นกบฏ นี่แสดงว่าเราต้องอยู่เหนือคำพิพากษาสิ เพราะฉะนั้นความมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเหลือข้อหนึ่ง การพิพากษาของศาลถือเป็นสิ่งสิ้นสุด เป็นคำพิพากษาสิ้นสุด แล้วเราก็ต้องเชื่อฟัง ถ้าไม่เชื่อฟังถือเป็นกบฏ Hey, stop being so lazy. จุด We are counting on you. เฮ้ยเห็นไหม Hey, stop being so lazy เลิกขี้เกียจได้แล้ว แล้วก็สั่งให้ทำอะไรไม่รู้ต่อเนี่ยสี่ข้อ We are counting on you. Count on someone ก็เหมือนกับ rely on someone หรือว่า depend on someone ขึ้นอยู่กับเราหวังพึ่งเธอนะก็ได้ พึ่งเธอ count on นี่จะพึ่งมากกว่า จะแปลว่าพึ่งตรงตัวกว่า เฮ้ย หยุดขี้เกียจได้แล้วนะ แล้วสั่งให้ทำอะไรไม่รู้ เราหวังพึ่งเธออยู่นะ ข้อหนึ่งบอก but be prior to แต่ว่าทำให้เหนือกว่านี่อันนี้มันแปลกๆนะ น่าจะผิดเนอะ And try to listen อย่าขี้เกียจแล้วก็พยายามฟังสิ ตั้งใจฟังสิ เราหวังพึ่งเธอนะ เอ๊แสดงว่าอันนี้น่าจะถูกเก็บไว้ ข้อ3 but angry with me อย่าขี้เกียจนะ แต่โกรธฉันเถอะ เอ๊ะมันก็ไม่ใช่ And stop paying attention อย่าขี้เกียจนะ แล้วหยุดให้ความสำคัญ หยุดตั้งใจนะ เอ๊ะมันก็คนละเรื่องนะ ตรงกันข้ามกันเลย To pay attention to something นะคะน้อง ตั้งใจทำอะไร เพราะฉะนั้นเหลือข้อ 2 สั่งเพื่อนให้เลิกขี้เกียจได้แล้ว แล้วก็ฟังให้ดีๆนะ เราหวังพึ่งนายอยู่นะ